เฮ้ย ไอ้ดอกไม้นั่นมันอยู่ไหนกันนะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลย หรือมันเป็นแค่คำเล่าขานของพวกชาวบ้านกัน อืม เสียงเด็กงั้นเหรอ มีเด็กในที่ที่แบบนี้ด้วยงั้นหรือเนี่ย ไอ้หนู ถ้าได้ยินก็ตอบกลับหาปู่ด้วยหนูอยู่ไหนเนี่ย เจ้าหนู มานั่งร้องไห้ในที่ที่แบบนี้ทำไมกัน มันอันตรายนะรู้ไหม
ไม่
อืม ไม่อะไรเหรอเจ้าหนู นี่เจ้าหนู อยู่ที่ไหนนะ นี่ถ้าได้ยินเสียงปู่คนนี้ก็ช่วยออกมาได้หรือเปล่าหืม
คุณจะเอาหนูไปขายเหรอ หนูไม่มีประโยชน์หรอกนะ
มีเหตุผลอะไรล่ะที่ข้าต้องเอาเจ้าไปขายด้วยงั้นเหรอหืมไอ้หนู
คุณจะไม่จับหนูไปขายจริงๆใช่ไหม หนูทำอะไรไม่เป็นเลยนะ หนูทำประโยชน์ให้คุณไม่ได้หรอก
เฮ้ย ไอ้หนู นี่เห็นข้าเป็นใครกันเนี่ย
ทุกๆคนที่พูดแบบนั้นก็อยากจะเอาหนูไปขายกันทั้งหมดนั่นแหละ
หืม ข้าไม่ทำแบบนั้นหรอก
แต่ว่า
เอาอย่างนี้ละกัน งั้นต่อไปนี้เนี่ยหนูมาอาศัยอยู่กับปู่นะ อืม ฝึกเล่นพิณอยู่เหรอ คาร์ล็อตต้า
เออ อืม รอบนี้กลับมาไวจังเลยนะเจ้าปู่
เอ้ย พอดีปู่ไปเจออะไรมานิดหน่อยนะ ทางกิวเลยให้กลับมาเตรียมตัวเดินทางไปพรุ่งนี้เช้านะ
พรุ่งนี้เช้าเลยเหรอ กระทันหันเกินไปไหมนั่นนะ ทั้งที่ปู่ก็อายุมากแท้ๆ แต่ทำไมทางกิวยังให้ปู่ไปเสี่ยงอันตรายอย่างนั้นอยู่ล่ะ ข้ารู้นะว่าเจ้าปู่เป็นพาลาดินที่เก่งที่สุดเลยนะ แต่ยังไงข้าก็ยังอดห่วงเจ้าปู่ไม่ได้อยู่ดี
การผจญภัยมันก็แบบนี้แหละนะคาร์ล็อตต้า ไม่แน่ไม่นอน และที่สำคัญนะ คือต้องระวังตัวตลอดเวลาเลยแหละ ไม่รู้ว่าอันตรายจะเข้ามาตอนไหนนะ
แต่ข้าก็อดห่วงไม่ได้นี่นะ แล้ว ทางนี้ไปนานขนาดไหนเหรอ
เรื่องนี้ปู่ก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่แต่แต่ปู่สัญญาเลยนะว่าจะกลับมาฟังเพลงที่หลานบรรเลงแน่นอน ฝึกเอาไว้ให้เยอะๆ
เออ สัญญาแล้วนะเจ้าปู่
ถึงคาร์ล็อตต้า หลานรัก การเดินทางครั้งนี้ปู่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไร และจะได้กลับมาไหม สิ่งหนึ่งที่ปู่อยากจะฝากให้หลานรู้นั่นก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงเข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทุกๆวัน ด้วยรักจากปู่ทีออส
เออ นี่ข้าเดินเหม่อลอยคิดเรื่องเมื่อก่อนจนเข้าเมืองอีกแล้วเหรอ แล้วนั่น ป้ายอะไรกันล่ะนั่นน่ะ อย่างกับโฆษณาขายประกันอย่างนั้นแหละ เอ้ย รีบกลับบ้านไปหาเจ้าแบงซักผ้าดีกว่าป่านนี้คงตื่นแล้วมั้ง เอ๊ะจะว่าไป ข้ารู้สึกมาสักพักแล้วว่าเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องข้าตลอดเวลาเลย คงไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมนะ โอ้โห อืมอืมชัวร์เปล่านะ อือหือ มาเป็นตัวเป็นตนเลย อือหือ ชัดขนาดนี้ เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่ชาติที่แล้วนี่นะวิ่งสิรออะไรอ่ะใครก็ได้ช่วยข้าด้วยเจ้ากรรมนายเวรมันจ้องจะเล่นข้าอีกแล้วเวสทินช่วยด้วย